สวัสดีครับ ผมนายศุภกิตติ์ เธียรธัญญกิจนะครับจากกลุ่ม โค้ดบัดดี้โน้ตบุ๊ค นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอโปสเตอร์ของตัวโปรเจกต์นะครับเริ่มจากที่มาและความสำคัญเลยนะครับเนื่องจากการเรียนทางด้านวิทยาการข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการทำงานอยู่บน Jupyter Notebook นะครับซึ่งตัว Jupyter Notebook เนี่ยจะรองรับการทำงานได้เพียงคนเดียวเท่านั้นครับเราเลยต้องพัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในรูปแบบ Synchronous นะครับหรือว่าจะเป็นการทำงานแบบ 2 คนพร้อมกันนั่นเองนะครับเพื่อส่งเสริมให้เกิดการฝึกฝนการเขียนโปรแกรมและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยที่วัตถุประสงค์คือเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนทางด้านวิทยาการข้อมูลนะครับ2คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้และฝึกฝนการเขียนโปรแกรมทางด้านวิทยาการข้อมูล โดยการใช้รูปแบบการเขียนโปรแกรมแบบจับคู่นะครับ3คือเพื่อพัฒนารูปแบบการเขียนโปรแกรมแบบจับคู่ให้สามารถทำงานร่วมกันทางไกลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ4คือเพื่อสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมให้กับผู้เริ่มต้นการเขียนโปรแกรมนะครับและ5คือเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับผู้ร่วมมือได้แบบเรียลไทม์นะครับต่อไปก็คือวิธีการดำเนินงานนะครับ1คือเราจะศึกษาระบบเดิมเพื่อวิเคราะห์หาโมดูลหลักที่จำเป็นมาพัฒนาก่อนนะครับเพราะว่าตัวโปรเจกต์ โค้ดบัดดี้โน้ตบุ๊ค เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ถูกพัฒนามาเป็นระยะเวลาประมาณ 4 ปีนะครับเราเลยต้องศึกษาหาโมดูลแบบเดิมก่อนเพื่อที่จะเลือกมาพัฒนาได้ตามขอบเขตของระยะเวลานะครับและจากนั้นเราจะทำการวิเคราะห์และออกแบบระบบจากโมดูลที่เลือกมาและฟีเจอร์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเลยเราจะออกแบบให้แต่ละส่วนทำงานแยกออกจากกันเพื่อให้สามารถพัฒนาได้อย่างอิสระต่อกันนะครับยกตัวอย่างก็เช่นการที่ user interface นะครับอยู่แยกกับตัว API นะครับ และ3นะครับเราจะทำการเลือกเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาและอำนวยความสะดวกในการพัฒนานะครับโดยที่ส่วนของอำนวยความสะดวกเนี่ยเราจะพัฒนา GitHub Action มานะครับเพื่อทดสอบโค้ดก่อนทำการ merge เข้า branch หลักในการพัฒนานะครับและส่วนของเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ4นะครับพัฒนาและปรับปรุงเว็บแอปพลิเคชันนะครับและ5คือทดสอบเว็บแอปพลิเคชันกับผู้ใช้เพื่อให้พบข้อผิดพลาดและแก้ไขได้อย่างถูกต้องนะครับต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ Architecture ของตัวโปรแกรมนะครับก็จะเห็นว่า Docker เนี่ยจะครอบคลุมถึงตัวของ API Server Database และ Runner นะครับส่วน User Interface เนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะครับและทั้ง API Server และ User Interface เนี่ยจะใช้ภาษาเดียวกันในการพัฒนาคือ TypeScript ครับ ต่อมานะครับก็คือตัวอย่าง user interface ของนักเรียนนะครับก็คืออันนี้คือหน้าแรกหลังจากล็อกอินนะครับนักเรียนก็จะเห็นห้องเรียนทั้งหมดนะครับและสามารถกดปุ่มจอยเพื่อเข้าสู่ห้องเรียนได้นะครับโดยการใส่โค้ดนะครับ และเมื่อนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนแล้วเนี่ยตัวหน้าต่างต่อมาก็คือจะแสดงตัวการบ้านที่นักเรียนสามารถทำได้นะครับและจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะถ้าเกิดกดเข้าไปในปุ่ม Open IDE แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าสู่หน้าของโปรเจกต์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือถ้านักเรียนกด View Profile เนี่ยมันก็จะเป็นการดูได้ว่าแดชบอร์ดของนักเรียนคนนี้เป็นยังไงมั่งนะครับ ต่อมานะครับก็คือ user interface ของอาจารย์หน้าแรกคล้ายๆของนักเรียนเลยนะครับแต่ว่าสามารถกด create classroom ได้แทนครับโดยที่อาจารย์ก็ต้องกรอกข้อมูลประมาณนี้นะครับ และจากนั้นเนี่ยเมื่ออาจารย์กดเข้ามาใน classroom แล้วเนี่ยหน้าแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ dashboard ของตัวห้องเรียนนะครับหน้าต่อมานะครับก็คือตัว student ก็คือเป็นส่วนของข้อมูลนักเรียนต่างๆในห้องนะครับและจากนั้นก็จะเป็นส่วนของ assignment นะครับซึ่ง assignment เนี่ยอาจารย์ก็สามารถกดลบได้นะครับหรือว่าจะกดสร้างจากปุ่มข้างบนได้นะครับโดยที่อาจารย์ก็จะต้องกรอกข้อมูลต่างๆประมาณนี้นะครับ และจากนั้นหน้าต่อมาคือตัว grading นะครับ grading ก็คืออาจารย์สามารถคำนวณให้คะแนนต่างๆ กับนักเรียนได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวของการสร้างกลุ่มการจับคู่นะครับ โดยที่อาจารย์ในหน้านี้เนี่ยอาจารย์ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ หรือว่าอาจารย์จะ create ก็ได้นะครับ โดยที่อาจารย์ถ้าเกิดจะ create ก็ต้องทำการเลือก assignment ใส่ชื่อใส่เวลาเริ่มของตัวpair experiment set นะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ต้องการเลือกนักเรียนเนี่ยอาจารย์เลือกได้จาก 3 purpose นะครับ ก็คือ 1 quality orient mutual improvement และ teaching and learning นะครับ หรือว่าอาจารย์จะเลือกจากการพิมพ์ search หาชื่อก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ access code นะครับ ก็คือโค้ดในการเข้าห้องเรียนนะครับ อาจารย์ก็สามารถสร้างได้จากตรงนี้นะครับ และหน้าสุดท้ายนี้ก็คือการตั้งค่าห้องเรียนต่างๆ ก็คือการแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของ ตัวช่วยในการพัฒนานะครับ ก็คือเราได้ทำการสร้าง GitHub Organization กลางขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุก repo ของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางที่เดียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราทำการแบ่งแต่ละส่วนเป็นส่วนย่อยนะครับ มันก็จะเกิดหลาย repository ขึ้นมานะครับ ก็มันก็จะอยู่ในที่เดียวกันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการตั้งตัว GitHub Workflow นะครับ GitHub Action นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้มีการ test code ก่อนที่จะทำการ merge เข้าสู่branch หลักนะครับ อ่ะสรุปผลการดำเนินงานนะครับ ก็คือในการพัฒนาระบบความสามารถที่ระบบสามารถทำงานได้ตามระบบเดิมเนี่ยก็คือตัวของการจัดการห้องเรียนนะครับ การจัดการแบบฝึกหัด การจัดการการจับคู่ และการเขียนโปรแกรมในรูปแบบ Interactive นะครับ โดยเราได้มีการปรับปรุงให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นนะครับ และความสามารถใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้าไปก็คือการวัดผลด้วยการติด code tag นะครับ การตรวจงานของอาจารย์และการเคลื่อนย้ายบล็อกนะครับ และนอกเหนือจากความสามารถที่เป็น functional requirement พวกนี้เนี่ย ก็ยังมีส่วนช่วยผู้พัฒนาคือการพัฒนา GitHub Action นะครับ การแยก repository ตามส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็มีการใช้งานตัวของเทคโนโลยีคอนเทนเนอร์ในการจัดการ environment นะครับ โอเค กลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ